สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมา รีวิวเจ้าปลายท่อรถยนต์นะครับผม นะครับ รุ่น Hilux Revo นะครับผมวันนี้ พอดีผมไปติดตั้งมานะครับผมนี่ครับ ปลายท่อสแตนเลสนะครับ ก็ เป็นของศูนย์เลยนะครับผมของ Toyota นั่นเองนะครับผม หาซื้อได้ที่ ศูนย์ที่ใกล้บ้านท่านนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะมี ตรงน็อตน็อตด้านล่างนี้ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยม นะครับผมเป็นสกรูคล้ายๆกับสกรูนะครับ เป็นน็อตยึดนะครับผมหกเหลี่ยมสองตัวนะครับ แล้วก็ มีรูระบายน้ำให้ด้วยนะครับผมนี่รูหนึ่ง นะครับรูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เข้าได้ ติดตั้งกับปลายท่อไอเสียของรุ่น Revo นะครับผมได้เลยนะครับผมนี่ครับ ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับติดตั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมได้สั่งซื้อมาหลายตัวแล้วนะครับผมเพราะว่า เอ่อเรื่องการแต่ง หรือว่าติดตั้งอุปกรณ์เสริมนี้ผมก็ ชอบพอสมควรนะครับแต่ว่าผมสั่งมาบางตัว บางปลายท่อก็ใส่ไม่ได้นะครับผมบางท่อก็ คับเกินไปหรือว่าบางอันก็ใหญ่เกินไปนะครับผมนี่ครับ แล้วตัดปัญหาเลยนะครับผมผมก็เลยวิ่งเข้าไปที่ศูนย์บริการ ของค่ายรถนะครับ ผมก็เลยไปสอบถามว่ามีปลายท่อตัวนี้ไหม ก็มีนะครับผมก็ราคาก็อย่างที่ผมพูดนะครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม นี่ครับ มีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับโลโก้ของ ค่ายรถนะครับผม ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะไปติดตั้งนะครับนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม วันนี้ก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม